สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋มศรีพาป่วง
สวัสดีจ้า ที่เราขอดู
Everybody go.
มื้อนี้พบกันกับแม่อิ๋มจ้า
ทำน้องป้อไหมค่ะ
มื้อนี้มากินข้าวอยู่นาจ้าเบิ่งปิดไว้นี่เมนูมันหยังน้ออยากฮู้แม่นบ่อยากฮู้มาเปิดเบิ่งเลย แทมทะแรมแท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 ม และแล้วเมนูวันนี้ก็คือ กุ้งอบวุ้นเส้นหม้อใหญ่ แม่อิ๋มเห็นมาแตะบ้านแล้วมีสองหม้อหม้อของทอไหมกับหม้อของแม่อิ๋ม เดี๋ยวเอาฝาออกก่อนเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ใส่อันกุ้งมันก็ได้อัน หางกุ้งมัน นี่ได้นี่มีอีหยังเดี๋ยวมาแกะก่อนแม่อิ๋มแกะอันนี้กันเด้อ
ทอไหมบ่ได้แต่เรียเพราะว่าทอไหมเป็นตอม
ไม่เคยกินบ่เอา
บ่เคยกินจักเทื่อ
โอ้อันนี้ครั้งแรกของไหมเด้อนี่นี่อันนี้เป็นกุ้งจ้ะนี่กุ้ง
ของทอไหมจะมีเล็บตีน
แล้วก็มีผัก แล้วก็มีขิง
มี ตีน
ให้แม่อิ๋มคนๆมันก่อน
คนร้อน
มันถือล่มแล้วบ่ดูเอ้ย
ทำไมดินตุ่งตัวนี้
ซิมกุ้งก่อนก็ได้ มาซิมกุ้งก่อน กินด้วยกันเด้อจ้า
น้ำตาน้ำตา
กุ้งที่แรกของแม่อิ๋มน่ะอบเมื่อโตน่ะล่ะแม่อิ๋มมันก็ไม่แก่แหละมันยังกินง่าย มันผักนั่น เส้นก็นัวดีอยู่ เพิ่นมีผงอันนั้นน่ะผงแบบผงสำเร็จรูปนะจ๊ะ ซื้อมาเฮาก็มาคนคนคนใส่กับเส้น ก็ไปอบอ่ะนะ อบบ่โดน 10 ถึง 15 นาทีก็ได้การละค่ะนี่ก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนี่ล่ะ
มาค่ะ
กุ้งข่อยเหี่ยลงไปแล้ว
ของก็มาบ่เห็นเลย ตัว
เพราะมันอิ่มบ่ ตัดสองอันมันก็เลยเป็นแบบ
บางของก็ไหม หมาไม่สูงอ่ะ
<laughs>
ถ้าเรากินตุ้งดิบไม่ได้นะอาจจะติดโควิด
กุ้งมันเจ้าติดแล้วมันกินได้อยู่ เป็นเมนูง่ายๆเฮ็ดกินในครอบครัวได้เด้อ
ง่ายๆนี่ก็ไป
อุ้ยเบิ่งเส้นฮะปุ๊บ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  ใช่บ่ มือจับเอาก็ได้ล่ะ
บ่ครับ ทางไม่เอ็มเหรอ
จ้ะ อีหยังอยู่ซื่อก็มาบอกฮักกัน
หากตัวน่าเป็นแฟนกัน
โอ้ไปทั่ว มันแฟนกันแต่ยามใดล่ะ
แฟนต้องห้ามเลยเหรอ
คงแม่อีม่วนม่วนม่วนปุ่มปุ่มน่ารักน่ารัก
ว่ามันม่วนนะ
เนี่ยคือมันสิเหี่ย
ม่วนต้องหาม่วนนะ
ม่วนบ่ได้แล้วเนาะห้องไหมมันเป็นตะเกียบเราไปเป็นจ่อมไม่อยากตักกินแบบเนี้ย นี่ม่วนกับไม้กับม่วนแบบนี้ แล้วก็มีกุ้งกินน่ะ
กุ้งใจล่ะ
กุ้งก็มีหั่นล่ะ
หางกุ้ง
ผักชีเฮา
เสียง เขียมันจะมีเลย
เอาออก อร่อย หอม
อร่อยหอม
อีขิงอ่ะ ขิงมันเราก็ใส่ไปก้นมันซื่อๆนะคะ ให้มันหอมตอนอบ อิหยังล่ะ
หลุมน่ะ แล้วเขาตาเห็ดเจ็บ เขาตาไปกินอันนี้เลย กินหม้อหมกหวกเลยเนาะ
มีบ่ได้กินอยู่หมองหวก บ้านผู้ใดมีแล้วมาสู่กินเด้อ
ตายก่อนหมูให้ดินแม่เอ็มตาเอามาแน่น้ำเหรอ
บ่มี เราไปซื้อตลาด บางตลาดเขามีตลาดน้ำแบบว่าเขาขายของป่าเนาะ บ้านเฮามัน ฝนตกบ่แห้ง
กัน
มันก็ติดกันจังซี่ล่ะมันปาดเครื่องออกมามันก็กัดได้เลย ปอกเปียกแล้ว
ปอกเปียกแล้วจ้ะ
ไม่ใช่ไหมเนี่ย
เราเดือน
บ้านเนาะเป็นแฟนกัน
ก็เป็นแฟนตอน ครั้งนะ
แล้วไอ้เนี่ย
แล้วเรา จิ้ม
แค่นี้จะไปทิม
จิ้มให้หมากินตัวน่ะ
มันมีออกมาเนี่ย วิ่งมันอยู่คนละหน้า
มันดูหน้าหนูเรื่อง เอ๊ะ เห็นว่ามันจะสะดวกงาบร่วไหมเลย
แม่ก็เลยดีใจ
ให้
โอ้จังไหนเห็นยัง นี่เอามันอยู่น้ำกันเด้อ
มันโดนน้ำ
หันกับกุ้ง สิหันนี่แบบนี้ เอ้ย
เอา
ไม่ให้ดีๆมันสิเหี่ยลูก
หันยังไงก็ไม่หันบ่เป็น
อาหารทำนั่นเอาโซ่คนเบิ่งนำ <laughs> เอายกเบิ่ง
เอาพ่อมาหนัง
โอ้ยถ้าไปหน้าเขาเจ้า
ทำไมเห็นปีป่านนั่น
กินต่อ
บ่ งมงมงม
มันจะไหม
บาไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บบ่ พี่น้อง
แล้วสมัยเป็นยางคนเดิน ตะกี้ก็แปลกเด้อว่าปกติเจ้าของเป็นคนมักวุ้นเส้นนะ เอามาเฮ็ดจังซี่ก็เป็นก็แซ่บดีตัวอีกแบบนึง ปกติวุ้นเส้นเอาไปเฮ็ดยำจังซี่นะเจ้าของฮู้
เอา ไป ฉีดยำหรือว่าเอาตีนไปฉีดยำก็ได้นะคะ
ใส่ยำใส่ต้มจืดจังซี่นะ กุ้งอบวุ้นเส้นนี่เป็นเมนูแบบว่า ฮิตฮอตที่ว่าวุ้นเส้นคิดถึงเส้นคิดถึงกุ้งมันต้องเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะ
ป้าตัว ไม่เห็น แบบรับประทานได้เลย บังไม่เห็น บังไม่เห็น บัง
ข่อยหยัง
บัง
ว่าแม่กินอยู่ ก็ง่ายไปบ่ได้ ก็กินให้เพิ่นเบิ่งพุ่น มาเอิ้นเบิ่งกันเฮ็ดหยัง
งานตรงนะคะ
อยู่ข่อยอยู่ อิ่มก็ค่ากินเส้นอยู่ไหมก็ได้ กินแล้วเฮาบ่ต้องเอิ้นกันเฮาเว้ากันได้แบบเป็นบางเทื่อ
หยังเนี่ย
ขิง
เฉียง
กัดเบิ่งเนี่ย
เปียกบ่ น้ำ
อีสานของแท้กินหยังก็ต้องใส่มือ ช้อนกับส้อม ก็กินได้แกะกุ้งคือเก่าหางมันอยู่ ทิ่มก็เสียดายนะพี่น้อง เงินข้ามกำแก้ว
มันมีสี
ใส่มือนี่ล่ะถนัดเหรอ ตำบักหุ่งก็ใส่มือ กินกุ้งกินไก่ใส่มือนี่ล่ะมันจะมือเฮาล้างสะอาดปลอดภัย
เอี่ยมล่ะ กินเจนเดียว
ความยาวของเส้น
มันต้องเอาตะเกียบ
มันเกี่ยวกับเจ้าของสิกินเป็นบ่
แล้วก็ทำอย่างนี้
เขาบ่เฮ็ดอันเดียวเขาใส่สองอันตะเกียบนั่น
โอ้ได้
จ้า มื้อนี้ค่ำแล้วแม่อิ๋มก็อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผลงานกินก็เหลือประมาณนี้ค่ะแต่เมื่อกี้แบบหลายๆอ่ะปิดคลิปเลยเฮา จ้า ถ้าไผมากก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เด้อค่ะ วิธีการก็มีถ้าเฮาเบิ่งใน YouTube หรือในนี่ก็ Google เบิ่งได้หมดเลย กุ้งอบวุ้นเส้นจังซี่ค่ะเฮาก็สามารถเอามานั่งกินแบบนี้ได้เลย จ้าถ้าไผมาคลิปนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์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 กด Subscribe ตึ้งตึ้งตึ้งกดกระดิ่งติ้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 งในช่องอิ๋มศรีพาป่วง มื้อนี้แม่อิ๋มก็น้องทอไหม ขอสวัสดีแล้วเด้อจ้า บ๊ายบายทุกคน